สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต เราสามารถนำมาผสมผสาน ใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบธุรกิจได้ วันนี้เสนอเรื่อง การเตรียมบุคลิกภาพเพื่อเป็นนักพูดที่ดี ผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งกับแนวทางสู่การเป็นนักพูดที่มีความหลากหลายมากๆนะครับ การเป็นนักพูดที่ดีนั้นเรื่องของบุคลิกจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงออกหรือท่าทางเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวม ที่มีการวิจัยนะครับเผยแพร่เป็นระยะระยะเขาบอกว่า จากเปอร์เซ็นต์ของการรับรู้นะฮะอัตราส่วนของการรับรู้ของมนุษย์ทั้งโลกนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เขาเจอใครก็แล้วแต่ 55% เขาจะให้ความสำคัญกับการแสดงออกท่าทางหรือบุคลิกครับ 38% เป็นพลังเสียงน้ำเสียงที่เอื้อนเอ่ย 7% เป็นเพียงเนื้อหาหรือถ้อยคำที่ใช้ ดังนั้นครับบุคลิกจึงมีส่วนสำคัญยิ่ง ในภาษาอังกฤษเขาบอกว่า first impression นะครับความประทับใจแรกเนี่ยเกิดขึ้นจากเรือนร่างที่สวมอาภรณ์ที่เหมาะสมไม่โอเวอร์ ฉะนั้นครับเมื่อเราจะเป็นนักพูด การพูดนั้นเนี่ยมันมีความหลากหลายอยู่แล้วใช่ไหมครับ การเป็นนักพูดที่ดีจึงจำเป็นต้องมีดังต่อไปนี้คือ ควรมีบุคลิกภาพที่งดงาม ขอย้ำว่าไม่ควรเป็นเสื้อผ้าราคาแพงเวอร์ แต่ก็ไม่ควรที่จะแต่งตัวโดยไม่ให้เกียรติผู้คนและสังคม ควรแต่งตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ ควรมีบุคลิกภาพที่งดงามเสร็จ ความคิดจากภายในต้องเลิศล้ำครับ นั่นก็คือต้องควบคุมอารมณ์เป็นนะครับ บริหารจัดการดูแลอารมณ์ได้ อย่าปล่อยให้ความคิดพลังลบมีหน้าที่และบทบาทมากเกินไปในชีวิตครับ มันจะทำให้เกิดการหายนะและเดินหน้าต่อไม่ได้ ฉะนั้นความคิดจากภายในเนี่ยสุขุม นุ่มลึก เยือกเย็น ค่อยๆคคิด วิเคราะห์ เมื่อเราคิดในสิ่งที่ดีอยู่ตลอดเวลา กระบวนการก็จะมีการปรุงแต่งกันขึ้นมา สิ่งที่สื่อออกมาเนี่ยจะงดงามมากเลยฮะ ต่อมาเลือกอาภรณ์ได้เหมาะสมครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรนะฮะ มีกาลเทศะในการสวมใส่ครับ การที่เราเลือกได้เหมาะสมนั้นไม่จำเป็นต้องแพงขอย้ำนะครับ ต่อมาทุกครั้งที่เราปรากฏกายจะเดิน จะยืน จะนั่ง เน้นความสง่างามนะฮะ แต่ขอย้ำคำว่า over นะครับ ไม่ overact ก็คือไม่เยอะจนเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่หงอยเหงา แล้วก็เป็นเหมือนไก่ป่วย อย่างนั้นไม่สง่างามนะครับ ราคาตกหมด เดินก็ต้องสง่างามนะครับ ยกไหล่ขึ้น เชิดหน้าขึ้น เดินตัวตรง ยืนนะฮะ ยืนตรงสง่างาม นั่งนั่งให้เหมาะสมนะครับ ไม่ต้องนั่งเต็มก้น อาจจะนั่งครึ่งก้นนะฮะ ไม่กอดอก ไม่พิงพนักจนเกินไป แต่โน้มกายเข้าหาคู่สนทนาให้เกียรตินะครับ ต่อมารักษามารยาททางสังคมได้ดีครับ นักพูดทุกท่านครับ เราทราบอยู่แล้วนะครับว่างานต่างๆที่เราไปร่วมกิจกรรมนั้นเป็นงานอะไร ก็ต้องมีมารยาทที่เหมาะสมในงานนั้นๆนะครับ รู้ถึงสิ่งใดควรไม่ควรเสมอนะครับจะกราบแบบไหนจะไหว้อย่างไรนะครับไหว้พระพุทธรูปไหว้บุคลากรการจุดเทียนเริ่มต้นที่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะฮะการจุดธูปการกรวดน้ำนะฮะอันนี้กรณีไปงานต่างๆนะครับการยื่นของการยื่นนามบัตรการไม่กดปากกาป๊อกแป๊กนะฮะการไม่ใช้คำพลังลบในงานต่างๆอันนี้ต้องรู้ถึงสิ่งใดควรไม่ควรครับ ต่อมานักพูดที่ดีเขาจะไม่เป็นคนพร่ำบ่นตลอดเวลานะครับเจออะไรก็บ่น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 เมื่อเราจะมาประชุมหรือจะมาบรรยายบ่นเรื่องไมโครโฟนบ่นเรื่องลำโพงบ่นเวทีบ่นผู้ควบคุมเสียงบ่นโอ้โหบ่นทุกอย่างนะฮะอันนี้ไม่มีคนอยู่ใกล้แน่ครับ คนที่สง่างามและมีเสน่ห์เนี่ยเขาจะยิ้มดวงตาเป็นประกายเก็บทุกอย่างไว้ในใจก็จะเกิดบารมีนะครับมีความสุขุมสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนนิ่งๆมีความสุขุมนุ่มลึก สุภาพนะครับอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับรู้จักการให้เกียรติผู้อื่นต่อมาก็คือให้ศึกษาบุคลิกภาพของบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกกันนะครับว่าบุคคลระดับโลกที่เราเห็นเนี่ยจะประเทศไหนก็ได้นะครับเป็นเหมือนไอดอลของเราเนี่ยเขามีบุคลิกอย่างไรเนาะเวลาเขาเป็นนักพูดเขาพูดอย่างไรก็ตรึงใจคนได้ทั้งโลกอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็มีให้เห็นมากมายขึ้นอยู่กับจริตขึ้นอยู่กับความชอบพอฉะนั้นผู้ฟังทุกท่านครับบุคลิกดีสร้างความประทับใจ แต่เริ่มต้นของการพูดได้ครับฉะนั้นการพูดดีเนี่ยฝึกได้พูดเป็นชีวิตเปลี่ยนทุกคำพูดนั้นมีพลังครับใครเจอเราเขาโชคดีไม่ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหลักการดำเนินชีวิตนั่นก็คือเราจะเป็นอย่างที่เราคิดฉะนั้นนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคลิกสำหรับการเป็นนักพูดนักขายนักขยายและก็นักบริหาร ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ